<laughs> หนีท็อปไปเข้าป่าแล้วตอนนี้ เอาป่ามาแบกทีมก่อนนะ เออ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไป เล่นเมนเหมือนเดิม
Do as I say.
เนี่ย นี่ก็ต้องเลิกเล่นตัวอื่นกลับมาเล่น Kai'Sa ก่อนเว้ย เอาจริงป่ะ มันรู้สึกว่าชนะง่ายกว่า มันจะอะไรยังไงไป เอ ดี แบกง่ายอยู่นะ ถ้าเจอ sup ดีๆ ก็นั่นแหละ เลนอื่นมันต้องมีท่าไหมเลนอื่นไม่มีท่านะเว้ย เลนกลางไม่มีท่าอะไรเลยนะ เลนกลางก็แบกได้อยู่นะ คือถ้าสมมุติจะบอกว่าถ้าเจอตัวตัวดี สมมติว่าเจอคู่ต่อสู้ดี หรือคู่ต่อสู้แย่อะไรเงี้ย เลนล่างมันก็ยังยังใช้คำพูดเดียวกันก็คือ ถ้าเจอคู่ต่อสู้ดีคู่ต่อสู้แย่ไม่แต่มันต้องพ่วงไปด้วยคำว่าถ้าเจอ sup ดีด้วยอ่ะเข้าใจปะหรือไม่ถ้าเล่นเราเล่น sup ใช่ปะมันก็ต้องเป็นถ้าเจอ เอ ดี ดี เพราะงั้นอ่ะยังไงซะเงื่อนเงื่อนไขของเลนอื่นในการแบกอ่ะก็น้อยกว่าการเป็น เอ ดี อยู่แล้ว
I will.
ก็เลยยังรู้สึกว่า เอ ดี มันค่อนข้างอาพับว่ะ ไม่น่าเลยว่ะ
First blood.
ไม่เอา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 ได้ปะล่ะได้ปะล่ะคิดว่าไง
It's fight or flight. Only now I do not run.
เอามูมูอยู่กลาง อันนี้ไม่ยอมเสียมินเนี่ยนด้วย
An enemy has been slain.
<laughs>
An ally has been slain.
มันไม่ได้อ่ะ
An ally has been slain.
Learn.
You have slain an enemy. Double kill.
จานเคยเข้าป่าไปยังครับ ลองย้อนไปดูได้ครับ มันจะมีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่ผมเล่นป่า แล้วก็แบบจะกลับมาเล่น เอ ดี แล้ว ไม่เอาแล้วขี้เกียจเข้าป่า เข้าป่าแล้วเป็นบ้า ใช่เข้าป่าแบบมันมองทั้งแมปอะ ตอดพอตอดพอ
Rampage. Shut down.
เมื่อกี้เมื่อกี้กดพลาด <laughs> เมื่อกี้นี้กดพลาด เนียนช่วยตี
An enemy has been slain.
สวย เผื่อใครงงว่าทำไมอันติแบบนั้น ผมกดพลาดครับ ผมชิงอธิบายก่อนเลยตอดพอ ตอดพอ
Exploit their weakness. Exploit their mistakes.
An enemy has been slain.
ใจเย็นใจเย็น ถอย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 
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Double kill.
Will they now see? I can do this.
เอาไปเลยสิบกะโหลกนิดหน่อย
In.
โอ้โห เพื่อน เรียบร้อยพ่าย แตกพ่าย ตี โอ้โห ไม่ได้ว่ะ
Killing spree. Turret plating will soon fall. Double kill. An ally has been slain.
ไม่คุ้มนะ ฝั่งนู้นไม่คุ้มนะ
Triple kill.
เหงาเหงาเลยอะ
Dominating.
มันจะ make play ตัวเนี้ย เลื่อนลดเลื่อนมันไปก่อน
Your turret has been destroyed.
อย่านะ อย่านะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
Legendary. Double kill.
เทสอะมันเล่นได้ทั้งรับและลุก แต่ถ้าเป็นคนที่ชื่อแซลมอนเนอร์มันลุกเป็นอย่างเดียว ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ ผมก็ต้องปรับตัวไปตามนั้น เหลือจะเชื่อ จริงป่ะ
An enemy has been slain.
เอ อ เอาใครจะเอาเอาไป ครับจะเล่นอะไรก็เล่นครับ อย่าแตะคลิปกูพอ เออ นั่นแหละ คือบางทีเราสร้างเงื่อนไขในเลนเยอะ เวลาเราเล่นโซโล่เราเล่นยาก เพราะมันเยอะไง
Your turret has been destroyed. Double kill.
โอเค ดึงมาได้ทีนึง
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain.
โป๊กได้ โป๊กได้
An ally has been slain. Shut down. Legendary.
เนี่ยเนี่ยสี่วิสี่วิโป๊ก พี่มีเพื่อนไหมครับ ผมมีเพื่อนครับ แต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยมีผมเท่าไหร่ เพื่อนหัวล้าน เออ นั่นแหละ เพื่อนไม่มีผมอะ ค่อนข้างที่จะชัดเจน
Enemy is unstoppable.
เห็นไหม เดินมั่วเวก้า ขนาดตัวเองเป็นเวก้านะ เดินโคตรมั่ว เฮ้ย สวยสวยทีนาแมไล่อยู่ไล่อยู่ เอาดิ
Exploit their mistakes.
อืม ข้อดีของการแบ่งไปตาย ซึ่ง ข้อเสียมันมากกว่า โอ้โห มึงหายไปเลย โอ้ สวย โอเค โป๊กได้ โป๊กได้ โอเค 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 สามทางเอาไปไปไปอาควีนไปควีนไป โอเค สวยงาม เมื่อกี้นี้คือเรายื้อให้ได้นานที่สุดนะ เพราะว่าฝั่งเขาโถมมาตรงเราเนาะ